นี่ครับ ผมเพิ่งตำแจ่วแล้วครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ ครับ ฉีกปลาแดกจังซี่ครับ สาวอีสานมันต้องฉีกปลาแดกครับพี่น้อง แดกตัวนี้ละ สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับ วันนี้ผมมานั่งอยู่นาครับ ใต้ฮ่มไม้ ใต้ฮ่มมันผักกะเดาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จำได้บ่ครับ อีหยังนี่ครับ <laughs> หมากกระโดนครับ พอดีว่าผมมาเห็นต้นกระโดนกำลังออกหมาก กำลังออกดอก กำลังพอดีกินครับพี่น้อง นี่ครับ ใบอ่อนๆ มันก็มีครับ อันนี้ดอกมันครับนี่ <laughs> ที่มันหล่นลงครับ ก็เลยคิดได้กินเมี่ยงหมากกระโดนครับ บ่ได้กินเมี่ยงหมากกระโดนมา 30 กว่าปีแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ผมเพิ่งตำแจ่วแล้วครับพี่น้อง
แจ่วครับ
แจ่วกินเมี่ยงผักกระโดนครับ ใส่มดแดงลงไปนำครับ หามดแดงหน่อยๆ หนึ่งครับพี่น้อง มานี่ครับ มากินเมี่ยงหมากกระโดนนำกันครับพี่น้อง ส่ำนี้ครับ กำลังพอดีกินแล้วครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง คุยจังซี่ครับ ในการครับพี่น้อง บอกคำเดียวว่า แซ่บครับพี่น้องแซ่บ นี่ครับ กำลังพอดีกินครับพี่น้อง หักมากดีครับเด็ดมากดีครับ บ่ต้องเอามีด ไปผ่าไปปาดครับ มากกับคุย โอ้ยตกซ้ำ <laughs> โกรธเป็นเลยพี่น้อง ควายผูกกินเฟืองครับ <laughs> นี่หยอดอ่อนมันครับหยอดอ่อนมันก็กินได้ครับพี่น้อง ผมจะกินเมี่ยงหมากกระโดนมาโดนแล้วครับมาหึงแล้ว อัน บ่ได้กลับบ้านพ่อหนามัน หมากกระโดนเป็นนักเทือครับ มีสองอย่างครับที่ผมอยากกิน แห้งๆเลยหลายๆเลยคือเมี่ยงผักกระโดนอันนึงก็คือเมี่ยงบักงิ้วครับหนานี่แหละพี่น้องหมากนุ่นนั่นแหละครับบักงิ้ว เอามาตำแจ่วบางทีครับกิน ตำนี่นะครับ กำลังพอดีกินครับ ถ้าห้อยมัน ให้มันใหญ่แบบว่านี้เนี่ย ให้มันใหญ่เกินนี่ไปเนี่ยครับ มันสิบ่เป็นตะกินครับ นี่มันสิมีดอกมันจังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับมันสิเป็นดอกจังซี่ อันนี้นี่แก่แล้วครับมันบานออก พอมันบานอันนี้มันก็สิล้นครับ อันนี้ก็สิเป็นหมากมันครับนี่ตรงก้นมันนี่ครับ แต่ตำนี่เนี่ย ตามมันที่ผมออกมาเนี่ยครับนี่คือผมว่า พอดีกินอย่างสีเยี่ยมนะครับ น้อง มากินต่อครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ผมลุกไปเอาน้ำครับ <laughs> ซัดเอาซัดเอาครับไม่ได้กินหลายอยากกินหลายครับ แซ่บขนาดพี่น้อง ถ้าได้มดแดงหลายกว่านี้แห้งสิแซ่บครับ มาครับ แอลกอฮอล์ ตกยำแรงมากนี่ เขาจะกินเมียง เมี่ยงหมากกระโดนครับ แล้วก็หมากกระจาย เดี๋ยวนี้หมากกระจายบ้านผมหาบ่ได้นะครับพี่น้องหาบ่มีแล้ว ต้นหมากกระจายน้ำ ห้วยน้ำหองแถวบ้านเนี่ย อันมันดับแนวมาแล้วครับหมากกระจายแล้วก็หมาก งิ้วครับ หมากงิ้วหมากนุ่นเท่านี้ครับ หมากงิ้วอ่อนเอามากินเมียงแบบนี้ครับแล้วก็หมากโพครับพี่น้อง กินเมียงหมากโพกันหน้าแรงสิละครับ พวกเขากินเมียงกัน เมืองไหนครับพี่น้อง จับจับเจ้า ปลาแดกพี่น้องปลาแดก ปลาแดกครับปลาแดก สีปลาแดกของสีครับ พี่น้อง เต็มปาก <laughs> สมใจผมแล้วครับมึง อยากกินน้ำผมบ่พี่น้อง บ่ได้กินจักปีแล้วครับบ่ได้กินจักปีแล้วพี่น้องครับ บ่ได้กินจักปีแล้ว <laughs> คำใหญ่ๆครับ กดขึ้นแล้วครับพี่น้อง ลาวอีสานมันต้องติกปลาแดกครับพี่น้อง สุดยอดครับ กินมันเสียงหมู <laughs> มันแสบแห้งครับมันแสบหลาย สุดยอดครับ สุดยอด คักขนาดพี่น้อง คักขนาด อยากกินนำผมบ่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมสิกินให้หมดนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิกินแซ่บๆ กัน วันนี้อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ กลับมาบ้าน พุ้นครับ แจ่วอะ ลงไปตั้งว่าหลายครับ อยากกินเมี่ยงหมากกระโดน เลยหามากินครับ บ่ได้กินมา 30 ปีแล้วครับพี่น้อง กินแซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ เอา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ครับ สวัสดีครับ กินต่อครับ กินต่อพี่น้อง กินต่อ เอานี่ละ เอาปลาแดกตัวนี้ละ เอาปลาแดกตัวนี้ละ ปล่อยไปพุ้นหรอกควายกะ